สวัสดีค่ะ พบกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ นี่นะคะ วันนี้ฝนก็ตกปรอยๆทั้งวัน เช่นเคยนะคะ ก็เนื่องจากสถานการณ์พายุก็ยังเข้าอยู่ วันนี้พี่จอยก็ไปพาน้ำค้างมาหาน้ำทิพย์เนาะ ก็จะผูกสองเชือกอยู่ด้วยกัน พี่กับน้องเขา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กล้วยหลังจากที่เราได้มาเมื่อวานเนาะ ก็มีเครือสุกอยู่บ้าง ก็จะให้พี่จอยเลือกแล้วก็เอาให้สามสาวได้กิน กล้วยหวานๆกันนะคะ
ว่าเขานี่
ก็จะเลือกอันที่สุกๆเนาะ จะให้น้ำทิพย์ไม่ให้น้ำค้าง แล้วก็ให้แม่ละอองดาวได้กินของอร่อยๆนะคะ กล้วยนี่เป็นสิ่งที่ช้างชอบที่สุดเลยนะคะ
นี่ฮะ
นี่พี่จอยจะปาดแล้วก็จะเอาไปใส่ในปากของน้ำทิพย์นะคะ แล้วน้ำทิพย์ก็จะทำตาเยิ้มๆเหมือนได้กินของอร่อยเนาะ ก็นานแล้วเนาะที่สามสาวไม่ได้กินกล้วยอร่อยๆแบบนี้
อ่ะเอาเครือไปก่อน
แกล้ง แกล้ง กินไหม กิน ก็กล้วยเพิ่งมาเมื่อวานเนาะคะ ก็ยังไม่สุกมากเท่าไหร่ แต่ก็พอกินได้อยู่ ยังไม่งอม ก็จะเลือกตัวที่สุกพอดี
อ่ะเดี๋ยวอีกสักเครือนึงไอ้ตัวนี้ช้างก็กินได้นะคะไอ้ตัวเครือเนี่ยค่ะอ่ะจะไปเทหาอะไรใส่
อย่าหักไม้เขา น้ำค้างจอมพลังมาปั๊บหักไม้เลย
น้ำค้างเหรอ
ไม้นั้นน่ะมันกินไม่ได้น้ำค้าง พระ
มาเลยมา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 โอ้ยมาเลยมามาโอ้ยมามามาเออ เบาๆเบาๆลูกเบาๆ เบาๆลูก เบาๆเบาๆไม่ต้องขู่ได้กินได้กิน
สังเกตที่น้ำทิพย์นะคะ น้ำทิพย์จะจับทีละ สี่ลูกห้าลูกเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเลือกลูกที่สุกๆด้วยค่ะ สำหรับน้ำทิพย์เนี่ย ยังไม่หยุดเก็บนะคะ ยัง ยังเก็บใส่งวงไม่เลิกอยู่นะคะ มีอีกไหม น้ำทิพย์บอกมีอีกไหม ควานจอยจะจัดให้เลย น้ำทิพย์
ฮะ
นั่นไง น้ำทิพย์เลือกลูกแฝด น้ำทิพย์เลือกลูกแฝด <chuckles>
โอ้ยสองหวีเลยกำไว้ก่อน โอ้ย
อืม เสียงกินนี่อร่อยมากเราไปดูใกล้ๆนะคะ เสียงน้ำทิพย์กินนี่อร่อยมาก
อ้าว ผู้บ่าวข้างบ้านร้อง
เขาร้องแต่เขานะน้ำค้าง เสียงบัวบานร้องนะคะ
โอ้ย โอ้ยโถย มามามา มามามา เอาข้าว เก็บเอาเอา เหลืองเหลืองอันนี้เอาเหลืองเหลือง เหลืองเหลือง ทิปเอาทิป
แม่ละอองดาวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ลูกๆกินเสร็จแล้วเราจะไปให้แม่ละอองดาวนะคะ รอแป๊บนึงนะ
ว่า
อืม เสียงเจ้าน้ำทิพย์นี่กินแบบมีความสุขมาก รู้สึกว่าพอได้กล้วยได้ได้สับปะรดไปก็เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นนิดนึงเนาะ แต่ก่อนเขารู้สึกเหมือนเขาจะผอม นี่ค่ะ โอ้ยกินเป็นตาแซ่บแท้
นานแล้วนะคะ ที่สามสาว ไม่ได้เจอกล้วยแบบนี้มา เอ่อ แบบจำนวนเยอะๆค่ะ ก็มีหลายสิบเครือเนาะที่พี่ๆ Fc ให้มาแบ่งมา สามสาวกินแบบนี้ เพิ่งกินแบบนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่ามีกล้วยเยอะๆค่ะ แบบกองเยอะๆ แต่ อ่า ก่อนหน้านู้นสามสาวก็จะได้กินแบบ คนละสองหวี สองหวีสำหรับช้างนี่ก็ถ้า ถ้าเปรียบคนเราก็ยังไม่ถึงไอ้นั่นเลยอะ แต่ ตอนนี้นะคะ ก็เยอะ กล้วยเยอะ ก็กินแบบจุใจไปเลยเนาะ
เอาไปให้แม่ดาวกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของแม่ดาว
ก็เลือก ก็เลือกกล้วยให้แม่ดาวกัน
นี่นะคะ ของแม่ดาวก็จะประมาณสามเครือ ว้า
แม่ดาวต้องกินเยอะๆหน่อย เพราะว่าแม่ดาวมี น้องอยู่ในท้องเนาะ ก็ต้อง กินเยอะเพิ่มเป็นอีกหนึ่งเท่าตัวเนาะ อร่อยไหมคะ
แม่ดาวนี่ค่อยๆกินนะ
เดี๋ยวนี้ค่อยกินเนาะ เขา เขาไม่ เขาไม่กินเร็วเหมือนลูกเขานะ เขาจะเคี้ยวช้าๆ ค่อยๆ
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่มีคนแย่ง หันไปด้านนู้น
ฝั่งนั้นก็ยังกินกันอยู่เนาะ
อันนี้ โอ้ พอดีมาเจอกล้วยแฝดค่ะ
โบราณว่า
ถ้าเกิดให้กล้วยแฝดกับช้างกินเนี่ย ก็เผื่อจะได้ลูกแฝดอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อันนี้กล้วยแฝดดูนะคะ ให้เจ้าลองดาวได้กิน เผื่อเราจะโชคดี ออกลูกมาเป็นลูกแฝด
อืม
อย่างเงี้ยค่ะให้กิน
เราป้อนใกล้ๆกัน ใส่ปากเลย
เอาไม่ดาวอ่ะ มาเรามา เก็บ
ใส่ปากเลย มันเต็มปากอยู่เลย แม่ดาวบอก
เก็บเก็บตัวแฝดกันเก็บ เก็บ เอา กินไปแล้วนะคะ กล้วยแฝด
โอ้ย เสียงกินแบบ แซ่บหลาย
นี่เลย กินตามใจฉันเลยนะคะ แม่ดาวสวัสดีก่อนสวัสดีสวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Fc นะคะแม่ดาวบอกขอบคุณ ข้างหลังนี่อยากมีส่วนร่วมนะคะ ข้างหลัง พี่สวัสดีก่อนสวยเสียง เดี๋ยวให้พี่ก่อน ไป เสียงดังๆขอบคุณกัน เสียงด้วย เสียง พี่พี่จอยก็ขอขอบคุณนะคะ Fc สามสาวดาวซิ่งทุกๆคนนะคะที่มอบค่าอาหาร ค่ากล้วย ให้สามสาวดาวซิ่งได้กินนะคะ ก็คือจอยอยากบอกว่าในยาม โควิด
พนม
เช่นนี้ ก็ยังมีน้ำใจ ช่วยสามสาว นะคะให้มีสับปะรดกินให้มีกล้วยน้ำว้าหวานๆกินนะคะก็ การมอบในครั้งนี้ก็ขอ ก็ ขอขอบคุณนะคะการมอบในครั้งนี้ ก็ขอให้เป็นบุญใหญ่ส่งผลให้ครอบครัว Fc ทุกๆท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญให้กับสู่ Fc ทุกคนร้อยเท่าพันเท่านะคะ สามสาวดาวซิ่งก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยค่ะนะคะ พี่จอยก็ขอฝากช่องสามสาวดาวซิ่งกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง อ่า การเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่จอยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แม่ดาวขอบคุณค่ะบ๊ายบายโบนทุกขอบคุณค่ะ